สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาตามต่อกันครับ กับสูตรปลาตะเพียนครับ ของไทยเรา จะมาคำนวณงวดวันที่1ธันวาคมครับ งวดที่แล้วสูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ในเลข6ตัวนี้ก็ เข้าทั้งข้างบนข้างล่างครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมจับให้มันไม่ถูก แต่ในตาราง6ตัวเนี่ย มันมีเลข2ตัวบน2ตัวล่างอยู่ครับ เพราะว่าเลขปลาตะเพียนน่ะ ถ้ามันเข้าละในเนี่ยถ้าเราจับคู่กันกลับไปกลับมามันก็จะถูกอยู่ครับ เพราะว่างวดก่อนมันหลุดพอมันหลุดแล้วมันจะเข้า พอเข้าแล้วก็จะเข้าต่อเนื่องกัน 2-3 งวดครับ งวดนี้ก็เข้าไปที่38กับ21ก็เลขไว้ที่ออกไปที่221กับ38ทั้งบนทั้งล่างครับ สูตรนี้ก็จะมาคำนวณต่อครับ จะใช้เลข ท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ980แล้วก็21ข้างบน แล้วก็บวกร้อยมาไล่กันลงมาเหมือนเดิมครับ นี่จะได้7 8แล้วก็ตรงนี้3 5 1แล้วก็6จะได้6ครับ เอา6มาตั้งเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็ตีปลาตะเพียนครับ สูตรนี้ก็จะได้เด่น ตรงนี้ครับ7กับ2เด่น7กับ2ครับ สำหรับปลาตะเพียนสูตรนี้6ตัวก็จะได้7 8 2 1 5 6ตรงนี้ก็ได้6งวดที่แล้วตรงนี้ได้2เพราะเลขก็เข้าไปที่2 2 1อันนี้ก็มาได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบ งวดนี้มันก็มาหลักร้อยครับ2ตัวเนี่ยมี0ตรงนี้3ตัวต้องมีหลักร้อยตัวหนึ่งอันนี้ได้5 1 6ก็อันนี้ก็จะได้7 2ถ้าเลขมันออกแบบนี้บางครั้งอ่ะมันจะออกไขว้แบบนี้ที่ผมจับให้งวดก่อน ถ้ามันออก04เราก็ถูก ไขว้แบบนี้แต่ทีนี้ งวดนี้ผมจับไขว้ให้แบบนี้มันไม่ออกมันออกแบบนี้ออกแนวนี้แล้วก็แนวนอนแบบนี้ มันก็เลยไม่ได้จับแนวนอนแบบนี้ อันนี้ก็จะจับไขว้ให้เหมือนเดิมก่อนครับ เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มเติมอีก ก็จะเป็น71 28 28ก็มันเคยออกไขว้แบบนี้แล้วงวดนี้มันออกแบบนี้ ก็ลองตามแบบนี้ดูครับก็จะเป็น72แล้วก็65 26 แล้วก็76นี่ครับแนวทาง สูตรปลาตะเพียนครับ งวดประจำวันที่1ธันวาคมครับ67เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอาไปเป็นแนวทางก่อนครับ ใครที่ตามสูตรปลาตะเพียนก็ตามสูตรนี้ต่อครับเพราะว่าสูตรนี้ เลขเด่นน่ะ มันมาทุกงวดครับไม่มา2ตัวก็มาตัวหนึ่งงวดที่แล้วก็เข้าไปที่38ก็มาข้างล่าง ถ้ามันไม่มาล่างมันก็มาบนครับเลขเด่น เป็นเลขวิ่งได้เลยครับ อันนี้6ตัว ท่านก็ เอาไปพิจารณาดูก่อนครับ แต่ในเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่งมันมาทุกงวดครับ ถ้ามันไม่มาคู่กันมันก็จะมาตัวหนึ่งเป็นหลัก10ล่าง ทุกงวดครับที่คำนวณมา สูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ ใน6ตัวเนี่ยมันจะมีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่ง เพื่อ ท่านไป ติดตามอาจารย์ท่านอื่นได้10ล่างมาถ้ามันเห็นอยู่ตรงกันนี่ท่านก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับ บางคนก็บอกว่า เลข0ถึง9ทำไมมันจะไม่มา ไอ้ ท่านพูดก็ ผมก็ไม่ได้ว่าท่านพูดไม่ดีนะ ไอ้0ถึง9มันก็จริงแต่ว่า ไอ้ในช่องแบบเนี้ยมันมีแค่6ตัว6ตัวเนี่ย เห็นไหมดูงวดที่แล้วมันมาทั้งบนทั้งล่างเลย มันไม่ใช่ว่าเลข0ถึง9แล้วจะเอามา จับแล้วได้พอเลขออกมามันเข้า เราก็แยกออกมาให้มันเหลือแค่6ตัว ก็คลิปนี้ก็มาฝากทุกท่านแค่นี้ครับก็ขอ ให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอบคุณครับ